สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Pure Minimal Channel นะคะ หรือในเพจ Facebook นะคะ Passionate Sweden นะคะ คำศัพท์ในวันนี้นะคะ เราจะเขียนคำศัพท์สวีเดนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าฝนตกเนี่ย เราก็จะรู้สึกเป็นไงบ้างคะ พอหลังฝนตก อากาศก็จะดีนั่นเองนะคะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเขียนคำศัพท์ ที่ แปลว่า วันนี้อากาศดีมากนะคะ วันนี้อากาศดีมากนะครับนะคะ ภาษาสวีเดนนะคะ จะเขียนยังไง กับคำแปลนี้ใช่ไหมคะ ก็คือแต่อ่านว่า Det är en vacker dag นะคะ Det är en vacker dag นะคะ แปลว่าวันนี้อากาศดีมากนะคะ อากาศดีมากนะครับ เขียนแบบนี้ค่ะ นะคะ Det är en vacker dag แปลว่าวันนี้อากาศดีมากนะคะ อากาศดีมากนะครับนะคะ อาจจะยาวนิดนึงนะคะ กับคำศัพท์สวีเดนนะคะ Det är en vacker dag นะคะ วันนี้อากาศดีมากนะคะ วันนี้อากาศดีมากนะครับ นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จบลงแล้วนะคะกับ การเขียนคำศัพท์สวีเดนนะคะ ถ้าชอบนะคะก็กด subscribe ได้ที่ช่อง Pure Minimal Channel นะคะ หรือในเพจ Facebook Passionate Sweden นะคะ อย่าลืมกดติดตามไลค์หรือกดกระดิ่งได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็เจอกัน อี พี มา อี พี หน้านะคะ สำหรับวันนี้ เฮ้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย